คุณผู้ชมคะคำว่าใบขนในวงการโลจิสติกส์ค่ะ เชื่อว่าหลายท่านคงจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วนะคะ และจะมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนั้น อยากรู้ต้องดูเราค่ะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กับแขกรับเชิญ คุณวีรวรรณรุ่งเรือง ผู้จัดการฝ่ายบริการลูกค้านะคะ บริษัท V-SERVE โลจิสติกส์จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ก็อยากจะทราบนะคะ เห็นว่าคำในวงการโลจิสติกส์เนี่ยคำว่าใบขนนะคะ
ค่ะ
ช่วยพูดให้ฟังหน่อยนะคะ ว่ามันคืออะไรยังไงบ้าง
อ่าได้ค่ะ
ค่ะ
ใบขนนะคะ ถ้าอยู่ในวงการโลจิสติกส์ทุกคนก็จะคุ้นคำว่าใบขนนะคะใบขนก็คือ
ค่ะ อืม
ใบขนสินค้านะคะเราจะแยกเป็นใบขนสินค้าขาเข้า
ค่ะ
ใบขนสินค้าขาออกนะคะแยกเราจะแยกกันชัดเจนระหว่างใบขนสินค้าขาเข้า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
กับใบขนสินค้าขาออกแต่จะส่งออกด่านไหนหรือท่าไหนอ่ะนี่ก็ต้องแล้วแต่ประเภทนะคะอ่ะค่ะ
ค้าอย่างนี้ไหมคะ อ๋อ เหมือนนำเข้าส่งออกก็คือ import export อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่มันต้องแยกกันนะคะระหว่างใบขนสินค้าขาเข้าใบขนสินค้าขาออกนะคะที่เราแยกหลักๆทางนี้นะคะค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืมค่ะเอ่อแล้วอย่างนี้เนี่ยอยากจะทราบว่าเอ่อใบขนสินค้าอย่างที่บอกเนี่ยมันมีเอกสารประกอบอะไรยังไงบ้างคะ
ก็คือเอกสารในการประกอบใบขนสินค้านะคะถามว่าความสำคัญก่อนนะคะความสำคัญคืออะไรใบขนสินค้าขาออกหรือขาเข้าเนี่ยมีความสำคัญว่าเราใช้สำหรับสำแดงนะคะรายละเอียดนะคะในการนำเข้าหรือส่งออกต่อกรมศุลกากร
ค่ะ ค่ะใช่ อือฮึ ค่ะ อืมจำเป็นต้องมี
นะคะสำหรับใช้ในการ
อือฮึ
ทำพิธีการศุลกากรนะคะค่ะคือความสำคัญของใบขนสินค้าค่ะ
ค่ะค่ะอืม อ๋อ
ค่ะ
ค่ะตรงนี้
แล้วทีนี้ถามว่าในใบขนสินค้าหลักๆเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
ใช่
สิ่งที่สำคัญเลยก็คือต้องเป็นชื่อผู้นำเข้าหรือชื่อผู้ส่งออกนะคะว่าต้องทราบว่าใครเป็นผู้นำเข้าใครเป็นผู้ส่งออกนะคะส่งออกหรือนำเข้าสินค้าอะไรรายละเอียดของสินค้าคืออะไรนะคะพิกัดอัตราศุลกากร
ค่ะ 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 อือฮึ
เราใช้พิกัดอัตราศุลกากรอะไรซึ่งที่สำคัญก็คือชื่อสินค้าภาษาไทย
อือฮึ
ชื่อสินค้าภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็อัตราพิอัตราพิกัดศุลกากรจะต้องเป็นไปในแในแนวทางเดียวกันนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ
อืม อืมค่ะ ค่ะ
จำนวนหีบห่อที่เรานำเข้าหรือส่งออกนะคะปริมาณที่นำเข้าส่งออกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ราคาซื้อขายสกุลเงินนะคะแล้วก็สิทธิประโยชน์ที่เราใช้ในการส่งออกหรือการนำเข้า
อือฮึ อือฮึ
นะคะเช่น
ค่ะ
เราใช้มาตรายี่สิบเก้าใช้ในเรื่องของการขอชดเชยค่าภาษีอากรอันนี้ซึ่งต้องสำแดงในใบขนสินค้าทุกครั้งนะคะที่มีการนำเข้าหรือส่งออกนะคะ
อืม อืมค่ะตรงนี้นะคะก็ต้องให้มันครบองค์ประกอบนะคะถึงจะอ่าใช้งานได้ค่ะ
ใช่ค่ะค่ะคือแต่รายละเอียด นี่คือรายละเอียดคร่าวๆนะคะแต่ในรายละเอียดหลักหลักแล้วเนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดให้เราให้เรากรอกเลยว่าท่านี้ทำเข้าที่ไหน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นำเข้าโดยทางไหนโดยทางเรือ
ค่ะ
โดยทางรถหรือนำเข้าโดยท่าอากาศยานนะคะนำเข้าโดยเครื่องบินอ่ะส่งออกผ่านแดนไหมข้ามผ่านแดนไหมเป็น
อ๋อ
transshipment ไหมอันนี้ก็จะแยกแยกไปแต่ละเรื่องของการนำเข้าหรือการส่งออกแต่หลักๆแล้วใบขนก็จะมีขาเข้ากับขาออกค่ะ
อืม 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 ค่ะ แบบนี้นี่เองนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยคนที่มีหน้าที่ที่อาจจะ อ่า ทำใบขนสินค้าตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
คือยังไงบ้างคะ
ก็คือคนที่มีหน้าที่ในการทำใบขนสินค้านะคะ
ค่ะ
ถ้าผู้นำเข้าหรือผู้ส่งออกจะเป็นผู้ทำเองก็ได้นะคะหรือมอบให้ตัวแทนนะคะในการนำเข้าส่งออกก็ได้หรือตัวแทนแล้วก็คือ
อ๋อ อืม อืมค่ะ
shippping นะคะตัวแทนใช่ตัวแทนหรือ
shippping
shippping นะคะในการเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องของการทำใบขนสินค้าขาเข้าหรือขาออกก็อยู่ที่ความสะดวกของผู้ประกอบการว่าต้องการทำเองไหมหรือจะมอบให้กับทางตัวแทนนะคะเป็นผู้ทำก็ได้
อืมค่ะ อ๋อ ค่ะ อื ม ค่ะก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วแต่สะดวกเลยตรงนี้
ใช่ค่ะใช่ แล้วแต่สะดวกใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วตรงนี้เนี่ยเมื่อผ่านพิธีการศุลกากรเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะทราบว่าตัวใบขนสินค้าเนี่ย เอ่อ จะต้องไปที่ไหนต่อ แล้วจะเอาไปทำอะไรยังไงต่อคะ
อ๋อก็คือใบขนสินค้าเราเรียกว่าใบขนนะคะโดยเราเรียกกันชินปากว่าใบขนสินค้าแต่ในระบบของกรมศุลกากรเนี่ยมันเป็น
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
e- e-paperless คือไม่มีใบขนอ่า
อืม อ๋อ
มันจะใช้วิธีการรับส่งข้อมูลด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะก็จะเป็น เอ็นเอส
อืม
ดับเบิลยู นะคะเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลของหลายของหน่วยราชการหลายหน่วยงานด้วยกันนะคะเช่นสมมุตินะคะว่าเรามีการส่งออกหรือนำเข้าผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสัตว์น้ำนะคะเราก็ต้องยื่นเอกสารขออนุญาตก่อนการส่งออกกับกรมประมงนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เราก็ใช้วิธีการรับส่งข้อมูลโดยใช้ระบบเอ่อ เอ็น เอส ดับเบิลยู ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน
อือฮึ ค่ะอ๋อ
อ่ะนะคะพอหลังจากที่เราทำใบขนสินค้าเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเราทำใบขนแต่เราจะไม่มีใบขนแต่ด้วยความเคยชินของเราเราก็จะปริ้นเอกสารปริ้นหน้าใบขนนั้นออกมาเพื่อ
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ
เพื่อให้มั่นใจว่าฉันมีเอกสารถูกต้องแต่ในระบบของกรมศุลกากร
ค่ะ ๆ อือฮึ ค่ะ
เขาจะใช้ระบบแลกเปลี่ยนทางอิเล็กทรอนิกส์
อื
นะคะ
ม
เจ้าที่เขาจะเปิดจากหน้าจอคอมพิวเตอร์
ค่ะ
อ่าแต่เราด้วยความเคยชินเราก็จะเป็นปริ้นเป็นเอกสาร
ค่ะๆ อ๋อ
คือเก็บไว้แต่ถามว่าเป็นพอ e เป็นเป็น
อ๋อ
e paperless แล้วอ่ะเอกสารมันจะมากกว่าเดิม
ๆค่ะๆอ๋อ
อ่าเพียงแต่ว่าในระบบเขาใช้ระบบการแลกเปลี่ยนนะคะหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากเราทำใบขนสินค้าเสร็จแล้วนะคะสถานะของใบขน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อย่างเช่นสมมุติถ้าเป็นงานในเรื่องของการส่งออกนะคะ
ค่ะ
สถานะของใบขนเนี่ยมันก็จะเป็นศูนย์สองศูนย์เก้าคือได้ดำเนินการผ่านพิธีการศุลกากร
อือฮึ อือฮึ
ได้เลขที่ใบขนสินค้ามาแล้ว
อืม
นะคะหลังจากนั้นถ้าในเรื่องของส่งออกนะคะ
ค่ะ
เราก็บรรจุสินค้าเข้าตู้คอนเทนเนอร์เสร็จแล้วเรานำตู้ไปคืนที่ท่าเรือที่เราแจ้งไว้นะคะที่สายเรือแจ้งว่าเราจะต้องเอาตู้ไปคืนที่ไหนนะคะ
ค่ะ อือฮึ
เราก็จะได้สถานะเป็นศูนย์สามศูนย์เก้าคือตรวจปล่อยเสร็จเรียบร้อยนะคะ
อืม อ๋อค่ะ
หลังจากนั้นหลังจากที่เรือออกจากท่าเรือไปแล้วนะออกจากท่าเช่นท่าท่าเรือคลองเตยท่าเรือแหลมฉบังออกไปแล้วสายเรือส่ง
ค่ะ อือฮึ อืม
manifest เรือให้กับกรมศุลกากรแล้วเนี่ยนะคะ
อือฮึ
เราก็จะได้รับสถานะศูนย์ สี่ศูนย์เก้า จากกรมศุลกากรกลับเข้ามานะคะ
อืม ค่ะ
เราก็จะนำสถานะ ศูนย์สี่ศูนย์เก้า ตัวเนี้ยที่เป็นใบขนเนี่ย
ค่ะ
ไปใช้ในเรื่องของสิทธิประโยชน์ในการส่งออกตามที่เราได้
อืม อืม
สำแดงไว้ครั้งแรกว่า
อือฮึ
ในใบขนเราใช้สิทธิประโยชน์เป็นอะไร
อืม
เช่น
อ๋อ
ในใบขนเราบอกว่าเราใช้สิทธิประโยชน์เป็นมาตรา ยี่สิบเก้า
ค่ะ
นะคะ ผู้ส่งออกก็จะนำใบขนตัวเนี้ยไปขอคืนสิทธิประโยชน์ในเรื่องของตัวมาตรา
อืม
ยี่สิบเก้า อ่า
อืม ก็แบบนี้นะคะแต่จริงๆเราก็คือเข้าไปเช็คในระบบได้นะคะว่าสถานะยังไงแล้วบ้างนะคะ
ประมาณนี้ ได้ ได้ค่ะได้คือคือกรมศุลเนี่ยเขาก็จะสถานะมันก็จะเป็น
อืมค่ะ อืม
real time
อืม real time
นะคะมันก็จะเป็น real time ว่าสถานะตอนนี้ได้เลขที่ใบขนเป็น ศูนย์สองศูนย์เก้า นะ
อือฮึ
ทำใบขนเสร็จเรียบร้อย ตู้ผ่าน sub gate แล้วสถานะเป็น ศูนย์สามศูนย์เก้า
อืม
นะคะเรือออกจากท่าเรือไปแล้วสายเรือส่ง manifest เรือก็เป็นศูนย์สี่ศูนย์เก้า
ค่ะ อ๋อ เป็น step แบบนี้เลย
นั่นก็คือขั้นตอน ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อ ค่ะ แบบนี้นี่เองนะคะ
ค่ะ
อ๋อ แล้วถ้าตรงนี้เนี่ยอยากจะทราบว่าบริษัท VSERVE Logistics ของเราเนี่ยก็มีการให้บริการลูกค้านะคะในการเป็นตัวแทน
ใช่ค่ะ
ในส่วนนี้นะคะ
ค่ะ
ยังไงบ้างคะ
ก็คือของ VSERVE เอ่อเรานะคะ เราเป็นตัวแทนนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของการดำเนินการพิธีการศุลกากรนะคะ ในเรื่องของการนำเข้าแล้วก็การส่งออกนะคะ เรามีสาขาที่ให้บริการครบทุกสาขาทุกภาคนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้นะคะ
ค่ะ
หรือถ้าสุวรรณภูมิ
อืม
หรือแหลมฉบัง อันนี้เรามีให้บริการครบในเรื่องของตัวแทนออกของนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งเรารับบริการทั้งในการผ่านพิธีการเรื่องของการนำเข้าแล้วก็การส่งออกนะคะ
อือฮึ
เรามีเจ้าหน้าที่ที่รองรับงานโดยเฉพาะนะคะ
อืม อืม ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณวีรวรรณมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับเราขอบคุณค่ะ
ค่ะ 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 ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคงจะทราบกันแล้วนะคะว่าใบขนสินค้าในวงการโลจิสติกส์เป็นอย่างไร และหากท่านใดนะคะมีข้อสงสัยหรืออยากให้เราช่วยเหลือในด้านของนำเข้าหรือส่งออกค่ะ V-Serve เรายินดีให้บริการนะคะสำหรับ อี พี นี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน และโปรดอย่าลืมติดตามสาระน่ารู้ด้านโลจิสติกส์ได้ใน อี พี ถัดไป สวัสดีค่ะ
หากผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ V-Serve Group ค่ะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี เซิร์ฟโลจิสติกส์ ดอท คอม นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์กับเรา โปรดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และช่องทางต่างๆได้ที่นี่ค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์ของเราได้ที่นี่ V-Serve Logistics Skill Channel ค่ะ